อู
อู้ อ้าวกำลังจะร้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเรา SeaSunSand ในช่วง Reaction นะคะ
ซีซันแซ น เย้
วันนี้เรามา Reaction BLACKPINK
อื
Kill This Love เป็น
ม
Dance อะไร Practice Video เนาะ
อ่าฮะ
ดูกันเลยค่ะ
เป็น moving world เนาะมาเริ่ม โอ้ยโอ้ยตื่นเลยอะไอท่อนแรกขึ้นมาตื่นเลยอะ
อู
อืม้
โอ้โห
โอ้ยชอบผมอะ
อู
อู้ เตะหน้าฉันเลยเหรออืมเออท่านี้สวย
หืมเสียงโจที่ซีซันแซเออ
อู้ของโรเซ่ก็สวยทุกคนสวยอะ
Let's kill this love
นะ
อ้าวกำลังจะร้อง
อู้
ดูสตรองแล้วก็ท่าแบบว่าท่าดูแบบ
เออท่าสวยนะ คือเอออะไรนะ choreography สี่คนใช่ไหมอ่ะอ่ะโอเคอ่ะเริ่มโอ้อันนี้คือดี
อู้
ลลิตคือดีอ่ะ เอ้ยชอบท่าเนี้ย เออ
ชอบอ่ะ
คือเพลงแบบ ใครได้ยินคือคือเหมือนอยากจะลุกมาเต้นแล้วอะ
มันแบบ
อืม มีความแบบ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ เออก็อาร์มี่แหละเนาะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกอะไรอะ
คือแบบ
มีความกองทัพมีความแบบ เออไม่รู้อะ
เหมือนพาเลทวะ
เออพาเลทอะไรแนวแนวนั้นใช่
เออเหมือนพาเลทอะไรประมาณนั้นน่ะ เอาเจ็บหู คือ ถ้าเต้นดีอะ
ใช่
ถ้าเต้นดูแข็งนะแต่ก็มีความแบบอย่างเงี้ย
รู้สึก ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเหมือนบอกว่ามีสี่เออโค choreography สี่คนเลยไหมชื่อดังที่แบบมาช่วยกันออกแบบท่าเต้นให้
หรอ ว้าว
มีอะไรอ่ะมีใครบ้างนั่นแหละเนาะเออก็จำไม่ได้ก็มีก็รู้ว่าประมาณนี้เนาะจำได้ประมาณนี้
คือรู้สึกว่าดีดีอะ
อืมใช่แต่คือเราดู perform ไปก่อนหน้านั้น
ใช่
ใช่แต่อันเนี้ยคือมันมองไม่ค่อยเห็นหน้าอยู่แล้วเขาก็แบบมาให้เราดูแบบ dance practice เฉยๆแต่สวย
อ๋อ แต่รู้สึกว่า เสื้อโรเซ่อะตัดเหลือแค่เนี้ย
ไม่ใช่โรเซ่คนเดียวนี่
ไม่
ลิซ่าด้วยนี่
คือ โรเซ่เหลือน้อยกว่าลิซ่าเหลือแค่เนี้ย คือแบบว้า
คือ
ฉันจะมาก็เหลือแค่นั้นเองเหรออะไรเงี้ยเขาตัดออกอะ
รู้สึกว่า เออ ชอบชอบผมอ่ะจริงๆพูดหลายรอบแล้วพูดทุกคลิปแล้วมั้งเนี่ยคือชอบผมโรเซ่กับผมเจนนี่
โฆษณาโฆษณาน่ะแชมพูต้องมาละ
เออคือชอบชอบผมสองคนนี้
แบบ Let's kill this love
มาก ใช่ใช่ แต่คือดีถ้าเต้นดี
เออ รู้สึกว่าหน้ามาลิซ่าไม่ขยับเลย
เออเออใช่ใช่เออ
ไม่ขยับเลยเออ
ตั้งแต่เห็นในในในนั้นอะ เอออะไรนะ
ใน
บนเวที stage อะ stage เออ
ใช่บนสเต็ป ก็คือแบบไม่กระดิกเลยผมแบบผมด้านหลังคือนี่คือหน้ามาใช่ไหมด้านหลังคือไปแล้วอะแบบ
คือเขาทำดีมากอะ เขาทำเจลเขาใส่เจลหรือใส่อะไรลงไปหรือเปล่า
หรือว่าเขาใส่ไอเนี้ย
อยากรู้เทคนิค
ไอเนี้ยไอเนี้ยที่แบบ
เอออยากเออเอออาจอาจจะเป็นไปได้แบบ
สเปรย์อ๋อสเปร ย์ โหแบบ
หน้ามาแข็งเลยอะ
เจนนี่ก็หน้ามาไม่หลุดนะจ๊ะพี่จีซูดีมาก
โอ้จีซู
ลายพี่จูลายพี่จีซูดีดีขึ้นเยอะเลยนะแบบว่า
เออเออ
ลายเต้นอะ
แต่อย่างที่บอกคือชอบว่าชอบลายเต้นของลิซ่า ชอบไปเต้นลิซ่าใช่
จริงๆ แต่รู้สึกว่าเอลโรเซ่ก็แบบ
ใช่
อ๋อ
ทุกคนแบบเหมือนไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือเหมือนแบบ
เท่าๆกัน
เออเท่าเท่ากัน
แล้วแต่ว่าคนละสไตล์อืม
แล้วแต่ความรู้สึกเราชอบเออ ใช่ว่าจะเต้นประมาณไหน
ใช่ เราชอบสไตล์ไหนเขาก็จะเป็นในสไตล์ของเขา
อืมใช่ก็ประมาณนั้นแหละเนาะอ่ะไป
ใช่ ว่าดี
ไป
จบ
อ่าวันนี้ก็ไปก่อนเนาะอยากเออถ้าใครอยากให้ reaction อะไรนะคะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด subscribe ด้วยพวกเราด้วยนะคะ
ไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะมั่ว
โอเค